สวัสดีค่ะ Pear everyday ค่ะ วันนี้แพรจะมารีวิวเปรียบเทียบกระเป๋า Chanel Boy และ Chanel Classic ในไซส์ small นะคะ ซึ่งก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับคนที่กำลังมองหากระเป๋า Chanel สักใบแต่ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ รุ่นไหนเนี่ยที่เหมาะกับเรามากกว่านะคะ โดยวันนี้ สอง รุ่นที่แพรเอามารีวิวให้ดูกันนะคะ อันนี้เป็นไซส์ small ทั้งคู่เลยนะคะ กับ Chanel Boy แล้วก็ Chanel Classic ค่ะ ซึ่งขนาดของ Chanel Boy Size Small นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร สิบสอง เซนติเมตร แล้วก็ แปด เซนติเมตรนะคะ ส่วนไซส์ small ของ Chanel Classic นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนติเมตร สิบสี่จุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ หก เซนติเมตรนะคะ โดยความเข้าใจของคนทั่วไปนะคะ ไซส์ small ของ Classic เนี่ยจะคือ เก้า นิ้วนะคะ ส่วนไซส์ small ของ Boy Chanel เนี่ยก็จะเป็น แปด นิ้วนั่นเอง เรามาเริ่มที่รูปลักษณ์ภายนอกนะคะของ Chanel กันก่อน นี่เลยตัวนี้นะคะ Chanel Boy จะมีขอบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสายโซ่ ที่เป็นโซ่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ เป็นสายโซ่ใหญ่แบบนี้เนาะ ส่วน Chanel Classic นะคะ ก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลายนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของ Chanel นั่นเอง ส่วนสายนี่เลย ขึ้นชื่อว่า Classic นะคะ เขาก็เป็นสายแบบนี้ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ นี่เลยนะคะ สองใบ เปรียบเทียบด้านหน้านะคะ ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ด้านล่างนะคะ รวมถึงตรงโลโก้ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นอะไหล่รมควันนะคะ ตัว ซี ซี ของเขาเนี่ยจะใหญ่แล้วก็ชัดกว่าของ Chanel Classic นี่เลย จะเป็นแบบเรียบๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะดูแบบมีความเป็นแบบลูกเล่นมากขึ้น ส่วนตัวนี้เนี่ยจะดูแบบเป็นความหรูนั่นเอง เปิดมาข้างในนะคะ นี่เลย ด้านในเป็นเปล่าๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องเพียงแค่หนึ่งช่องเท่านั้นนะจ๊ะ ส่วนตัวนี้นะคะ โลโก้ก็จะเป็นเรียบๆหรูหรานะคะ เปิดเข้ามานี่เลย เป็นหนึ่งแฟลปนะคะ แล้วก็มีช่องตรงนี้หนึ่งช่อง รวมถึงช่องตรงนี้อีกอย่างละช่องด้วยนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ น้ำหนักของคลาสสิกเนี่ยถือว่าเบากว่า Chanel Boy มากๆนะคะ ตรงนี้คาดว่าเขาน่าจะหนักที่โซ่เนี่ยแหละ แต่ว่าตรงนี้นะคะ เวลาสะพายแล้วก็ไม่เจ็บนะ เพราะว่าเขามีตรงนี้เป็นหนังนั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวแพรจะสะพายสองรุ่นนี้เทียบกันให้ดูนะคะ แพรสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะคะ สะพายยาวแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่เลย ส่วน cross body นะคะ ฝั่งคลาสสิกเนี่ยจะค่อนข้างสั้นเลยทีเดียว สะพายสองสายก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าสวยทั้งสองใบเลยเนาะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มีใบไหนสวยกว่าหรือสวยน้อยกว่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบุคลิกของเราสไตล์ของเราที่เราชอบนั่นเองนะคะ ส่วนแพรเหมาะกับสไตล์ไหนมากกว่าก็สามารถพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ รู้หรือเปล่าว่าใบไหนแพงกว่ากัน ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือ Chanel Classic นั่นเองนะคะ เพราะว่า Chanel Classic เนี่ยเขาอยู่มานานแล้วนะคะ ซึ่ง Chanel Boy นะคะเขาออกมาทีหลังกว่ามากๆเลย แต่ว่าก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ฮิตที่คนเนี่ยที่ชอบความแบบเออลุยๆ เล่นๆอย่างเงี้ยไม่ได้แบบมีความหรูหราเท่า Chanel Classic เนี่ยเขาก็จะเลือกซื้อ Chanel Boy เนาะ ซึ่งจะบอกว่าอัตราการแพงขึ้นนะ เออมันถือว่ารวดเร็วมากๆนะคะ ขึ้นราคาบ่อยพอสมควรนะคะ แต่ยังไงเนี่ยในณเวลานี้นะคะ เขาก็ยังแพงสู้ Chanel Classic ไม่ได้นะคะ มีเรื่องเล่าอีกอย่างหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะคะ แม้ว่า Chanel ไซส์เก้าเนี่ยเขาจะได้รับความนิยมน้อยกว่าไซส์สิบ หรือว่าไซส์ medium มากๆเลยเนาะ แพรก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมคนไม่ใช้ไซส์นี้นะคะ แต่ว่าปีหลังมาเนี่ยเขาก็เริ่มผลิต Chanel ไซส์เก้าที่เป็นคาเวียร์แล้วก็มีสีสันมีแบบมีความ colorful มากขึ้นนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็เริ่มกลับมาฮิตอีกครั้งแล้วนะจ๊ะ แพรก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆที่กำลังมองหา Chanel สักใบ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้รุ่นไหนใบไหนดีนะคะ ก็เอาเป็นว่าเลือกดูเป็นสไตล์ที่เราชอบ แล้วก็งบที่เรามีด้วย ก็หวังว่าจะมีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินกับคลิปนี้นะคะ วันนี้แพรไปและบ๊ายบายอ๋อ แล้วก็จะบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ แพรเคยรีวิว Chanel Classic แบบละเอียดไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยรีวิว Chanel Boy เลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วใบนี้เนี่ยกำลังจะปล่อยนะคะ หรือว่าส่งต่อนั่นเองนะคะ ก็ใครนะคะที่กำลังมองหา brandname ที่แบบราคาย่อมเยาลงมาหน่อย แต่ว่าสภาพดีเนี่ยก็สามารถไปดูใน IG ของแพรได้นะคะ ชื่อว่า Good and Something นะคะ เดี๋ยวแพรจะใส่ลิงก์ไว้ในกล่องข้อความข้างล่างเนอะแล้วก็รวมถึงติดตามแพรได้นะคะที่ IG P E A R underscore everyday นะคะ แล้วก็จะมี Fan page Facebook นะคะ ก็ติดตามกันไว้กดกระดิ่งด้วยนะ วันนี้แพรไปแล้ว บ๊ายบาย